เปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้ Autumn
ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตามองนะครับกับซีรีส์เกาหลีเรื่อง Autumn in My Heart ครับ รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะครับที่เคยโด่งดังเมื่อ 12 ปีก่อน ซึ่ง True Visions นะครับได้นำกลับมา Remake ใหม่นะครับโดยคุณบอยอรรถพล ณ บางช้าง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายรายการนะครับบริษัท True Visions จำกัดมหาชนนะครับเจ้าของโปรเจกต์นี้ พร้อมดึงพระเอกหนุ่มมาสเซอร์อย่างอนันดา เอเวอริงแฮมนะครับมานั่งแท่นเป็น Producer อย่างเต็มตัวด้วย และพระเอกนะครับที่จะมารับบทเป็นพี่ชายที่แสนดีของเรื่องก็ไม่ใช่ใครนะครับนั่นคือพระเอกสุดฮอตตลอดกาลพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ครับ
ก็ ใช้เวลาเหมือนกันครับ
อนันดาเป็นคนที่ เขาไม่ได้เป็นคนง่ายนะ ทีนี้ผมจะบอกให้ฟังว่าการทำงานกับอนันดาเนี่ยผมว่าเขาเลือกด้วย มันมีจุดมุ่งหมายแบบเดียวกันเนี่ยคือในการยกระดับ การทำ production ต่างๆในประเทศไทยอ่ะ ให้มันดีขึ้นมันคงไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์อะไรหรอกนะครับเพราะว่าเขาคงไม่ได้จดลิขสิทธิ์อะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นมารยาทของเราซึ่งคิดว่าถ้าเราทำขึ้นมาถ้าเราเจอ คนที่ตั้งชื่อเราก็คงจะขอเขาแต่เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เราก็เลยคิดว่า เราคงต้องเปลี่ยนชื่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่สอง นะครับก็คือต่อจาก Coffee Prince ต่อไปก็คงจะมีเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆทางคุณสุภชัยทาง CEO ของเราก็อยากให้เรามีละคร ตลอดทั้งปี
คือผมมองว่าเรื่องนี้ของเดิมทำไว้ดีอยู่แล้ว แล้วก็อนันดาจะเชื่อมั่นในตัวผมได้อย่างไรใช่ไหมครับ แต่ว่าในสิ่งที่เขาอธิบายมาเนี่ยก็เลยทำให้เราพอรู้สึกว่า เราน่าจะสามารถทำได้
คือเราก็นับถือสิ่งที่เขาทำมา แล้วเราก็เห็นได้ว่าสิ่งที่ดีของเขาคืออะไรอรรถรสที่มันทำให้คนทั่วเอเชีย ทั่วโลกต้องรักตัวละครพวกนี้มันคืออะไร ก็ไม่ต้องละทิ้งพวกนั้นไปเอาสิ่งที่ดีที่เขามี แล้วก็พยายามที่จะยก standard ของมันขึ้นมาอีกอะไรคือไอ้ความกดดันเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว แต่มันก็แค่แล้วแต่ว่าเราจะแสดงมันออกมายังไงบ้าง ผมว่ากดดันแบบ ในทางบวกก็มีเหมือนกัน ก็เลย กดดันแบบมั่นใจอะพี่
เล่นเปียโนที่เรียกว่า
และใครที่สนใจนะคะ อยากจะเป็นนางเอกรวมถึงหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการออดิชั่นค่ะ ได้ที่ www.facebook.com/trueasianseriesaudition นะคะ
เบื้องหน้ามาโดยตลอดถูกไหมคะ
และในงานนี้นะครับหนุ่มอนันดาเขาจะว่ายังไงล่ะครับ ที่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงสาวโดนัทว่า she'll be in London
ไม่ก็คือไปกินข้าวแล้วเธอ เดินทางไปเมืองนอกก็เลยก็แค่ถ่ายรูปกันเล่นๆ วันนั้นเขามีกล้องโพลารอยด์ก็เลย snap เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเขาไปเที่ยวแล้วก็ส่วนหนึ่งเขาไปดู location ให้กับลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหก็นานเหมือนกันฮะหลายหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกัน ก็คิดถึงแบบคนคิดถึงกันนะฮะก็ปกติคือตอนนี้มันก็ไม่ได้ถึงขั้นอะไรขนาดนั้นหรอกฮะคือผมก็ยังไม่กล้าที่จะบอกว่ามันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็พูดได้อย่างเดียวมันก็เป็นอย่างที่เป็นนะฮะคือเราก็ยังใช้ฐานะว่าเพื่อนกันอยู่
ท่วมเยอะไหม ท่วมเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้ยังซ่อมบ้านอยู่เลยค่ะ
ส่วนโดนัทนะครับจะได้มาร่วมแสดงในซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์หรือเปล่าต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ
เขาทำเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ย ลุค ค่อนข้าง บ้าน คราวนี้แล้วด้วยตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะกับวิธีการที่